ปาดาดาปะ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 ดีดาปะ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 ดีดาปะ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 ดีดา ชิเนเต้ปะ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 ดีดา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ Shinete' Talking กันต่อนะคะผู้ชมค่ะรายการของเราค่ะเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับชิเนเต้ให้มากกว่าใครเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะแขกรับเชิญคนสำคัญก็ยังอยู่กับเรากันต่อค่ะดร.มานิธ มานิธิคุณนะคะประธานกรรมการบริหารบริษัทชิเนเต้ เบบี้เฟซ เน็ทเวิร์คจำกัดค่ะสวัสดีค่ะดร.
ครับสวัสดีครับ
ดร.คะวันนี้ค่ะพออยากให้ดร.มาช่วยไขข้อข้องใจนะคะสำหรับกระแสต่างๆทางโลกออนไลน์ค่ะที่มีทั้งการโพสต์มีกระทู้ต่างๆมากมายอยากจะรู้ว่าชิเนเต้ของเราเนี่ยได้รับการรับรองค่ะจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.หรือเปล่าคะ
สินค้าทุกตัว ของชิเนเต้เราผ่านการรับรองจากอย.เพราะมันต้องขึ้นทะเบียนมีเลขอย.ครบถ้วนก็การันตีได้เลยว่าปลอดภัยมีปัญหาอะไรก็ติดต่อผ่านบริษัทได้เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับลูกค้าเราขึ้นแล้วลูกค้าสามารถจะตรวจสอบได้ว่าบริษัทนี้เลขนี้ขึ้นทะเบียนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อได้ครับ
เพราะฉะนั้นยืนยันได้เลยว่าเลขอย.นะคะที่อยู่บนผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทุกกล่องเลยสามารถตรวจสอบได้หมดอย่างแน่นอน
ครับผมตรวจสอบได้หมดของแท้แน่นอน
ค่ะแต่ว่าก็ยังมีอีกกระแสหนึ่งเหมือนกันค่ะดร.คะที่บอกว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่จำหน่ายตามท้องตลาดเนี่ย จริงๆแล้วมันแตกต่างจากที่เราไปขึ้นจดทะเบียนกับทางอย.อันนี้จริงเท็จยังไงบ้างคะ
อ๋อก็จริงๆเราขายก็ขายมีสูตรเดียวที่ออกสู่ท้องตลาดแต่ที่นี่ในท้องตลาดบางทีก็มีของปลอมเยอะครับเพราะว่ามันเขาไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วก็ก๊อปขายอะไรกัน
อือฮึ อื ม ค่ะ
ฉะนั้นความปลอดภัยในส่วนนั้นมันก็อาจจะมีเพราะว่าไม่ได้ผ่านฉะนั้นถ้าลูกค้า ไขข้อข้องใจหรือก็โทรมาถามหรือสั่งจากตัวแทนของบริษัทโดยตรงดีกว่า
อือฮึ อืมจะดีที่สุดใช่ไหมคะ
เราการันตีว่าของเรามีผลิตแบบเดียวหมดเลย
แบบเดียวกันหมดเลยบางคนบอกว่าใส่สารหรือว่าส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้ผลเร็วให้ผลดีขึ้นกับตัวที่ไปจดอย.เพราะบางทีมันอาจจะมีสารอย่างอื่น
ครับครับ ครับ
แปลกปลอมมาเพื่อที่จะทำให้เห็นผลเร็วขึ้นอันนี้ต้องบอกเลยว่า
ครับ ของเราการันตีได้ว่าเราไม่มีสารต้องห้ามตามกฎหมายแน่นอนครับ
อืม ค่ะ
ก็มีแต่ความสวยครับ
นี่CEO การันตีขนาดนี้แล้วนะคะยังไงก็ต้องเชื่อมั่นด้วยเนาะเห็นได้ว่าสินค้าของปลอมนะคะหรือว่าของลอกเลียนแบบเนี่ยทำกันขึ้นมาได้ง่ายแล้วก็มีเยอะมากมายจริงๆเลยด้วยถ้าเกิดว่าผู้บริโภคค่ะเขาบริโภคสินค้าปลอมไปหรือของลอกเลียนแบบไปเนี่ยจะเกิดอันตรายอะไรกับเขาบ้างคะ
ครับ คือบางทีใช้แล้วอาจจะเป็นผดผื่น
อ
คันหรือืว่ามีปัญหาแสบอะไรเงี้ย
ม ระคายเคือง
ระคายเคือง
อือฮึ
ครับตัวนี้
อันนี้คือเบื้องต้นเลยถ้าเกิดว่าลองใช้ปุ๊บรู้สึกว่าอุ๊ยมันเริ่มคันแล้วแหละ
เบื้องต้นเลยครับ ถ้าเราเจออาการแบบนี้เราก็ควรจะหยุดใช้
หยุดใช้ก่อนแล้วก็มาตรวจสอบซิว่าเฮ้ยมันเป็นของปลอมหรือเปล่า
ครับ ตรวจสอบ ใช่ครับหรือไม่ก็เราก็ต้องโทรไปถึงบริษัทผู้ผลิต
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เคลมบริษัทก็ได้
อืม
นะครับทุกบริษัทไม่ใช่เฉพาะชิเนเต้นะครับ
ค่ะ อ๋อ เท่ากับว่าถ้าเกิดซื้อแบรนด์ชิเนเต้ไปไม่ว่าจะ ของแท้หรือของปลอมก็แล้วแต่นะถ้ายิ่งเป็นของปลอมเนี่ยจะเห็นผลออกฤทธิ์ได้ไวมากๆเลยก็คือว่าจะมีอาการคันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าจะไม่ถูกกับสภาพผิวหรือว่าสารเคมีต่างๆส่วนประกอบต่างๆที่เขาใส่ไปเนี่ยต้องมีปฏิกิริยาต่อร่างกายของเรา
ฮะ ครับผม ฮะ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ปุ๊บให้หยุดใช้ก่อนเลยทันที
ครับผมเบื้องต้นก็หยุดใช้เลย
ค่ะแล้วก็โทรมาสอบถามเราได้เลย
ครับผม
ว่าเอ๊ะมันเป็นของปลอมหรือเปล่าทำไมใช้แล้วเกิดอาการแบบนี้เราก็จะทำการตรวจสอบให้
ครับผม
ค่ะนอกจากนั้นค่ะยังมีอันตรายอย่างอื่นอีกด้วยไหมคะถ้าเกิดว่าใครที่ไปซื้อของปลอมมาใช้จริงๆอะค่ะ
ถ้าคือถ้าหยุดใช้มันก็จะเบื้องต้นก็จะขนาดแค่หยุดแค่นี้แต่ถ้าใช้อย่างระยะยาวต่อเนื่องมันก็อาจจะทำให้หน้าไหม้หน้าดำได้
อืม ค่ะ อา หน้าพังไปเลยใช่ไหมคะโอ้โฮน่ากลัวมากๆค่ะดรค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะยิ่งไปกว่านั้นเลยเนี่ยมีการรีวิวออกมาโจมตีชิเนเต้ของเราด้วยค่ะ
ครับหน้าพังประเภทนั้น ฉะนั้นควรระวังครับ ครับ
ว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันเป็นไปในทางลบแล้วก็อันตรายด้วยสำหรับผู้ใช้จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เขาสามารถทำได้หรือเปล่าในฐานะที่ดรก็เป็นทนายความมาก่อนค่ะตรงนี้อยากจะทราบจังเลย
ครับ อ๋อครับ คือจริงๆการรีวิวผ่านอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
คือมันก็ทำกันได้ทั้งนั้นครับเพราะว่าหนึ่งอาจจะซื้อครีมจริงหรือครีมปลอม
อืม
ถ้าเป็นครีมจริงก็อาจจะซื้อของจริงไปแล้วไปเติมสารที่ต้องห้ามแล้วก็มาทำรีวิวแล้วก็มาโชว์เฉพาะไอ้ที่มันมีปัญหาผลตรงนั้นมันก็ทำได้หรือว่าบางสารที่อาจจะอ้างว่าผงซักฟอกเนี่ย
อืม ค่ะ อะฮะ ค่ะ
จริงๆผงซักฟอกเองอาจจะติดสารปนเปื้อนมาก่อนก็ได้
อื
ฉะนั้นสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วถ้าจะรีวิวหรือจะตรวจสอบหาสารต้องห้ามจริงๆควรจะไปส่งให้ที่สำนักงานวิทยาศาสตร์ก็ตรวจสอบดีกว่า
ม อืม ค่ะ
มันจะได้ความชัดเจนแน่นอน
เพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่จะอัดคลิปวิดีโออะไรลงไปเนี่ยตอนนี้ต้องคิดให้เยอะๆเลยด้วยเพราะตอนนี้มาตรการกฎหมายต่างๆมีครอบคลุมมากเลยด้วย
ครับ ครับคิดให้ดีๆครับ กฎหมายแรงนะนี่ครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นครีมที่อีกยี่ห้อหนึ่งแล้วเนี่ยนำมาโจมตีกันอันนี้ถือว่าผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะคะ
ครับผมครับใช่
และที่สำคัญเลยคือว่าบางท่านเชื่อไปแล้ว
ครับอันนี้มันเชื่อไปแล้วใช่
ว่าเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นต้องดูการตรวจสอบที่ได้มาตรฐานด้วย
ฮะใช่ครับ
นะคะอย่างนี้ค่ะเรามีมาตรการหรือว่ามีการจัดการกับคนที่ทำคลิปออกมาลอกเลียนแบบหรือว่าของปลอมต่างๆอย่างไรบ้าง
ก็ เบื้องแรกนี่เราก็อาจจะถ้าคำคลิปปลอมนี่เราก็จะโทรไปติดต่อเขาก่อน
ค่ะ
ไปให้ข้อมูลเขาได้จริงกันก่อน
อืม
แต่ถ้าเขายังไม่หยุดทำเราก็ต้องมีมาตรการที่จะทำทางกฎหมายต่อไป
ค่ะ
ส่วนคนที่ปลอมขายจำหน่ายนี่เราก็เหมือนกันก็อาจจะตามร้านค้าบางทีเขาอาจจะได้ไม่มีเจตนาบางคนบางทีเซลล์เอาของปลอมไปขาย
อะฮะ
เราก็ต้องไปแนะนำก่อนโอเคอันนี้ของปลอมนะแต่ถ้าคนนั้นยังทำต่อไปเราก็อาจจะมีมาตรการทางกฎหมายต่อไป
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ค่อยๆทำเตือนเขาไปก่อนช่วงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาปลอมเราก็แสดงว่าสินค้าเราดี
อือฮึ อืม
ถึงมีคนมาปลอม
ใช่
หาเขาภูมิใจระดับหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> คราวนี้ค่ะการวิธีการป้องกันที่จะทำให้เราเนี่ยซื้อสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอน ไม่ซื้อของปลอมหรือว่าไม่ถูกหลอกง่ายๆ
ครับผม
ตรงนี้เราจะมีช่องทางยังไงบ้างคะที่จะให้ผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าที่เป็นของแท้ของจริงจากเรา
ก็เบื้องต้นก็หนึ่งซื้อสินค้าจากตัวแทนที่ท่านเคยใช้ประจำนะครับแล้วก็ ซื้อจากเช็คดูจากอินเทอร์เน็ตของบริษัทชิเนเต้ www.co.th นะครับแล้วก็อีกท่านนึงก็โทรถึงบริษัทโดยตรงหรือไม่ก็มาที่บริษัทในของแท้แน่นอนครับแล้วก็รับประกันด้วย
ค่ะ อือฮึ นี่ ค่ะเนี่ยแหละค่ะซื้อผ่านจากทางบริษัทโดยตรงหรือว่าทางตัวแทนจำหน่าย
ครับ ตัวแทนครับผม
รับรองเลยว่าไม่มีของปลอมของลอกเลียนแบบอย่างแน่นอนเลย
ครับผมใช่
นะคะค่ะวันนี้ค่ะเราก็ได้รับการยืนยันนะคะจาก CEO ของแบรนด์ของเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากจะซื้อของแท้ของจริงแล้วก็ใช้ได้เห็นผลก็ต้องมาซื้อกับทางบริษัทโดยตรง
ครับผม
นะคะ อย่าไปซื้อตามท้องตลาดที่ไม่มีผู้แทนจำหน่ายที่มาจากเราที่ตรวจสอบไม่ได้ ให้ซื้อจากคนที่เราสามารถตรวจสอบได้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองด้วย
ครับผมใช่
เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะดร.มานิธมากๆเลยด้วยค่ะที่มาสร้างความเชื่อมั่นให้กับเรานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะดร.
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ Shinete' Talking แล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในครั้งต่อไปค่ะวันนี้พาวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ชิเนเต้ ปะดีดา。